สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้แว้นไปส่งของครับผม มีอยู่ 3 กล่องด้วยกันนะครับ ก็ เปิดให้ดูนิดนึงนะครับ สนับสนุนเข้ามาทาง Facebook นะฮะ นี่ 3 กล่องนะครับ เป็นหูฟังนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้นะครับ 3 รุ่นด้วยกันเนาะ ก็ผมจัดส่งทุกวันแหละครับนะฮะจันทร์ถึงเสาร์เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุน นะครับ โอเค นี่เราก็จะแว้นไปไปรษณีย์เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ก็ขี่แบบช้าๆหน่อยเนาะ ขี่แบบช้าๆอู้ วันนี้เติมลมยางมาแบบสุดเลย แข็งมาก แข็งไปหรือเปล่า โอ้โหยังแข็ง สัมผัสได้ทุกท้องถนน โอเค อย่าเปิดเยอะ วันนี้ขี่ช้าๆขี่ช้าๆ คอนเทนต์ของเราวันนี้ก็คือขี่ช้าที่สุด <laughs> ช้าสุดก็ประมาณนี้แหละ แต่รู้สึกว่าแดดจะแรงมากเลยนะครับ ขี่ช้าจะไหวไหมวะ <laughs> แดดแรงมากเลยวันนี้ ไม่มีเมฆเลยสักก้อนเลยนะ เอาช้าๆแล้วกัน ตกใจน้องหมาจะข้ามถนนเมื่อกี้ นึกว่าจะกระโดดข้ามเลย ขอแซงนะครับ อันนี้เขาซ่อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่ะ ซ่อมนี่ขรุขระกว่าเดิมอีก จากหลุมนิดเดียว ไม่ขรุขระเลย พอซ่อมปุ๊บก็ขรุขระกว่าเดิม ขี่ช้าๆมันก็ดีนะ ไม่ทรมานเครื่อง อันนี้ประมาณสัก40 50เนี่ย50เนาะ สัก50ได้ เปล่า ไม่น่าจะไม่ถึงไม่รู้เหมือนกันนะครับดูเข็มไมล์เลยตายครับ ตายตั้งนานแล้ว พังครับพังมาพังตั้งนานแล้ว นะครับเปิดคันเร่งเท่าไหร่มันก็ไม่ถึงสักที100อ่ะ <laughs> อยู่ที่เดิมเลยอยู่ศูนย์ที่เดิม ดูเหมือนว่าข้างหลังจะมีรถมาคันหนึ่ง ชิดซ้ายนะ เอาฝั่งนู้นก็แซงมาเอา ช่วงนี้รถเยอะนะฮะเพราะว่า ไม่รู้สิรู้สึกว่ารถเยอะ ฤดูหนาวนะครับเป็นเพราะฤดูหนาวหรือเปล่านะครับคนเข้ามาท่องเที่ยวกันเยอะ แต่อำเภอผมที่เที่ยวไม่ค่อยมีหรอกนะฮะส่วนมากก็จะไปแถวปัวแถว นู่นอะแถวแบบภูเขาเยอะๆนะ บ้านผมก็มันไม่ค่อยมีที่เที่ยวเนาะ มีแค่อะไรล่ะล่องแก่งล่องแก่ง มีอุทยานอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่น วันนี้ขี่ช้าจะสักกี่นาทีวะเนี่ย ช้าแต่ไม่ช้าสุดนะฮะ พอดีครับ ฟูโซ่นะ มิตซูบิชิฟูโซ่ โอเคถึงไปรษณีย์แล้วก็รู้สึกว่านานกว่าเดิม <laughs> ขี่ช้าได้นานกว่าเดิมนะ ชี ต้องปล่อยลมยางออกสักนิดนึง โอเคถึงแล้วนะครับ ส่งของสักครู่ เอาละครับได้บินมาเรียบร้อยแล้วครับส่งเรียบร้อย เก็บบินก่อน เดี๋ยวสแกนยาก เก็บกระเป๋าก่อน ชิป เอาติดง่ายเฉย ใส่ขี่ช้าเกินเครื่องร้อนนะ ชึบโอเคไม่มี ข้ามได้ ลืมล็อกหมวกกันน็อกให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรเราไม่ได้ขี่ไวอยู่แล้วคลิปนี้เราขี่แบบสบายๆชิวๆ <laughs> ขี่แบบช้าๆ แบบห้ามเปิดเกินครึ่งครับวันนี้ คอนเทนต์ ห้ามเปิดคันเร่งเกินครึ่ง มันก็เย็นสบายเอ้ยสปริงเกอร์ถึงโอ้โห โดนนิดนึง <laughs> เย็นสบายดีนะออกมาขี่อย่างนี้ มันแต่มันจะร้อนเพราะแดดนี่แหละ แต่อากาศมันเย็นนะฮะเย็นมากเลยตอนนี้ ยิ่งตอนเช้านี่โอ้โห แบบเย็นแบบไม่อยากตื่นเลยคุณผู้ชม ช้าสุดน่าจะประมาณนี้แหละมั้ง ดูมือผมนะ <laughs> อันนี้ช้าสุดแล้ว ประมาณนี้เปิดนิดเดียวเปิดนิดเดียว ช้าสุดก็ประมาณนี้แหละ ต้นอันนี้กรมทางปลูกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะกรมทางปลูก ชาวบ้านไม่น่า <laughs> ปลูกนะ และอีกหน่อยกรมไฟฟ้าก็มาตัด <laughs> มันสวยดีนะผมว่าดูดิ มันเริ่มออกดอกแล้วอะสวยดี มันจะแซงได้ไหมเนี่ย ห้ามเปิดเกินครึ่งครับ แต่แซงได้ ขอแซงหน่อยนะครับ เปิดคันเร่งเท่าเดิมครับ แต่แซงได้ <laughs> ขี่ช้าก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึง แต่มันไม่มีความตื่นตัวอะไรคุณผู้ชม คือแบบ มันเบื่อ <laughs> คือแบบมันน่าเบื่อ มันเฉย slow life ใช้แบบ ขี่แบบ slow life ผมแวะซื้อของให้ยายก่อนแวบ แวบ อุ้ย โอเค เอาละคุณผู้ชมนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมไปแวะ เติมตังมือถืออีกนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยววันสัปดาห์หน้าก็จะมาวิ่งใหม่นะครับ ก็ สัปดาห์นี้ขี่ช้าๆนะครับ ขี่ช้าๆ โอเคนะครับ ก็พ้นโค้งนี้ไปก็ถึงบ้านผมละนะครับ ว่าไม่รู้ว่ามันจะนานกว่าทุกคลิปหรือเปล่านะครับ ก็ไปย้อนดูเอากันนะ คลิป ที่ผมขับนะฮะ ขับไปส่งของเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็กดไลค์กดซับให้ด้วย ไปแล้วครับ ถึงร้านต้องเติมตังค์ละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เบรกอยู่ป่ะเนี่ย